สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขาพูดถึงคุณให้คนอื่นฟังว่ายังไง เขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ คุยเก่งเฮฮานะคะ ร่าเริง แล้วก็ เป็นคนค่อนข้างจะ extrovert คือเข้าสังคมเก่งว่างั้นเถอะ แล้วก็เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เวลาที่ไปเข้าสังคมเจอคนมากมายอย่างเงี้ย คุณเหมือนจะเป็นคนที่โดดเด่นอะ จะเป็นตัวหลักของงานอะไรอย่างเงี้ย คือใครก็อยาก จะคุยกับคุณ อยากจะชนแก้วกับคุณ อยากจะสังสรรค์เฮฮากับคุณ หรือว่าเวลาใครจะปาร์ตี้หรือจะไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบอยากชวนคุณไปด้วย เพราะว่าคุณจะเป็นตัวที่มีสีสัน <laughs> จะเป็นคนที่แบบเป็นตัวสีสันของวงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เขาก็บอกว่าคุณเนี่ยดื่มเก่งเหมือนกันนะ คุณเป็นคนดื่มเก่งชะมัดเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ คอแข็งเหมือนกัน หรือว่าเวลาเมาก็น่ารักดีนะ เมานิดๆนะคะ ก็ จะยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่ ก็จะยิ่งเฮฮาเข้าไปใหญ่ แล้วเขาก็บอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เวลาได้ใช้เวลาร่วมกันกับคุณแล้วมันสนุกอะเวลาได้ออกไปแฮงเอาท์กับคุณอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนไปกับเพื่อน เหมือนไปจอยกับเพื่อน เหมือนแบบสนิทกัน มันรู้สึกเฮฮาสบายใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า เขาก็บอกว่าคุณน่ะ บางครั้งก็เป็นคนที่ เอาใจยากเหมือนกันนะ คือ ด้วยความที่เขาเข้าใจแหละ เขารู้ว่า ก็ด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์อะสวยหล่อเลือกได้ คนอยากเข้าหาอยากเข้าใกล้คุณเยอะ นะคะ อยากที่จะทำความรู้จัก อยากจะเข้ามาพูดคุยกับคุณ เพราะคุยกับคุณแล้วมันสนุกอะ ใครก็อยากคุย แล้วบางคนก็คือ มีเสน่ห์ทางการพูด บุคลิกดูแบบมีเสน่ห์ รูปร่างหน้าตาอะไรอย่างเงี้ย ก็ดึงดูดเหมือนกันนะคะ แต่ว่า เขาบอกว่าคุณดูเหมือนจะเป็นคนเจ้าชู้นะ แต่คุณ เป็นคนที่เอาใจยาก เป็นคนที่ช่างเลือกมากๆเลย ลุคภายนอกของคุณดูเจ้าชู้อ่ะ เขาบอกว่า ตอนแรกเนี่ย เขาคิดว่าคุณเนี่ยต้องแบบเป็นพ่อเสือแม่เสืออะไรอย่างเงี้ย แต่ พอได้รู้จักคุณแล้ว เขากลับ รู้สึกว่า คนคนนี้ จีบยากนะ คนคนนี้เข้าถึงยากนะ คือไม่ได้จะคบใครง่ายๆ ไม่ได้ตัดสินใจคบกับใครแบบ ไปเรื่อยเปื่อยอะ ถึงเวลาที่ต้องเลือกคบใครจริงๆ คุณจะเรื่องมากเรื่องเยอะ แต่คุณค่อนข้างจะเป็นคนที่ใจเย็น ใจเย็นใจดี คุณอาจจะเป็นคนธาตุน้ำก็ได้นะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ โอเค แล้วคุณก็ เป็นคนที่ ปกติอะเป็นคนใจดี เป็นคนร่าเริง เป็นคนสดใส แต่ถ้า ถึงเวลาถ้าใครมาหาเรื่อง หรือมามีเรื่องกับคุณ หรือมาขัดคอ ขัดใจ หรือว่าแบบ มาหาเรื่องคุณอะ คุณก็ไม่ยอมเหมือนกันนะ คุณก็มีความดื้อของคุณอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วด้วยความที่คุณเองเป็นคนที่มีอีโก้อยู่ในตัว ไม่ยอมให้ใครง่ายๆด้วย เถียงมาเถียงกลับ ด่ามาด่ากลับเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าปกติ คือบุคลิกคุณจะดูแบบ มีความคอนทราสต์กันมากเลยอะ ถ้าอารมณ์ดีก็คือดีมากๆ จะเป็นคนน่ารักสดใสอะไรอย่างเงี้ย ใครๆก็รักก็ชอบนะคะ แต่ถ้าเกิดแบบใครมาหาเรื่องหรือแบบเวลาต้องสู้อะไรอย่างเงี้ย คุณก็ไม่ยอมใครเหมือนกัน คุณก็ดูร้ายเหมือนกันนะ แล้วก็เขาบอกว่าคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเชื่อในเรื่องของโชคลาง เรื่องดวงอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบ เป็นสายมูนะคะ ชอบดูดวง แล้วก็ เชื่อในเรื่องของดวงอะไรอย่างนี้ด้วย แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณเอ่ย ว้าว เขาบอกกับคนอื่นๆว่าเขาเนี่ย หลงเสน่ห์คุณมากๆ เป็นอาการที่เขาไม่รู้ว่าทำไมเขาถึง สนใจคุณเป็นพิเศษ ทำไมเขาถึงตกหลุมรักคุณ ทำไมเขาถึงแบบคิดถึงคุณเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย มันเป็นอะไรที่ความรู้สึกอะมันบอกยาก เขาไม่รู้ว่า เขาไปรู้สึกแบบนี้กับคุณตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วความรู้สึกมันก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ยิ่งรู้จักคุณ ความรู้สึกอะไรต่างๆเนี่ย มันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ยิ่งอยากอยู่ใกล้ ยิ่งอยากพูดคุย ยิ่งอยากรู้จักมากขึ้น บางครั้งเขาก็ฝันถึงคุณ บางครั้งเขาก็อดนึกถึงคุณแบบ คิดดีไม่ได้อะ ต้องยอมรับนะอ่ะอันนี้ก็พูดกันตามตรงนะคะบางทีเขาก็แบบคิดไปในเชิง18บวกกับคุณอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเกิดจากความชื่นชอบความหลงไหล แล้ว มันก็คิดไปเองอ่ะมันเข้ามาในหัวสมองเองเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะคิดแบบนั้นหรอกแต่ว่าอยู่ๆมันก็คิดมันเป็นอะไรที่ควบคุมไม่ได้ต้านทานความรู้สึกไม่ได้เป็นอะไรที่บอกยาก ไม่เข้าใจ ว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้เขาเคยเจอคนที่สวยกว่าคุณหล่อกว่าคุณดูดีกว่าคุณหรือมีคุณสมบัติที่ดีกว่าคุณแต่เขาก็ยังไม่เป็นแบบนี้เลย เขาก็ยังไม่ได้แบบว่าถูกแรงดึงดูดอะไรที่ดูดเข้าไปขนาดนี้เลยแต่เนี่ยเขาคือแบบ ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตกลงไปลึกมาก โดนดูดเข้ามาแบบดูดแรงมาก <laughs> แล้วเขาก็บอกว่า บางครั้งเนี่ย เขาอะ ยัง รู้สึกถึงคุณได้ เหมือนแบบเข้าใจความรู้สึกของคุณเข้าใจความคิดของคุณแล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณเองเนี่ย ก็เหมือนจะเข้าใจความรู้สึกของเขาด้วยเหมือนคุณกับเขามันสื่อสารกันได้ แบบไม่ต้องพูดอะ มันเป็นการสื่อสารในเชิงลึกในเชิงจิตวิญญาณ หรือบางทีนะไม่ต้องเห็นหน้ากันด้วยซ้ำอยู่กันคนละที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันแต่มีความรู้สึกถึงกันรู้สึกแปลกๆเช่นเวลาเขาคิดถึงคุณมากๆคุณอาจจะ รู้สึกได้ รู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างแปลกๆในใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือเวลาที่คุณคิดถึงเขามากๆเขาก็รับรู้ได้เหมือนกัน รับรู้ได้เหมือนกันแต่มันก็จะเป็นอาการแบบเอ๊ะเอ๊ะมันใช่ไหมนะอะไรอย่างเงี้ยทำไมรู้สึกแปลกๆนะทำไมถึงอยู่ดีๆก็นึกถึงคุณอะไรแบบเนี้ย แต่ตัวเขาอ่ะ เขายอมรับนะว่ายิ่งเขาหลงไหลได้ปลื้มคุณมากเท่าไหร่ ตัวเขายิ่งเหมือนแบบ ถ้าจะกลายเป็น stalker อะคือคอยสอดส่องคอยเฝ้าดูอยากรู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ที่ไหนกับใครเมื่อไหร่อะไรเงี้ยคือส่องทางไหนได้เขาส่องหมดหรือว่าสืบเรื่องราวของคุณจากทางไหนได้เขาทำหมด เขาอยากรู้เรื่องของคุณมากๆเลย นะคะ <laughs> เขาบอกว่าไงอีกไหนดูซิ เขาบอกว่าเขารู้นะว่าการที่จะเอาชนะใจคุณน่ะมันยากหรือการที่จะแบบว่าอยู่ข้างๆคุณเคียงข้างคุณ มันเป็นเรื่องที่ยากเพราะตัวคุณเอง ก็ยังเหมือนแบบ ค่อนข้างมีอีโก้ค่อนข้างดื้อดึงเป็นคนที่เอาใจยากเป็นคนดื้อคนหนึ่ง ถ้าจะ ได้ใจคุณมา หรือจะได้ครอบครองคุณเนี่ย เขาน่าจะต้องพยายามมากๆ เขาน่าจะต้องทุ่มเทพลังมากๆ และจะต้องคิดต้องวางแผนต้องทำนู่นทำนี่หลายอย่างเลยอะแต่ว่า ถามว่าเขาสู้ไหม เขาสู้นะ เขาอยากจะทำให้ได้ เพราะเขามีเป้าหมาย เป้าหมายก็คือ ก็มันตกหลุมรักไปแล้วอะเขาชอบคุณไปแล้วอะแล้วเขาก็อยากได้คุณมากๆด้วยอะ passion ที่เขามีต่อคุณนะ มันมาแบบมาเต็มมากๆอะค่ะ เออ ณ ตอนนี้นะ เขาดูมี passion กับคุณแบบเต็มร้อย แล้วมุ่งมั่นมากๆ เขารู้ว่ามันลำบาก แต่เขาก็ ไม่ยอมแพ้ เออ เป้าหมายก็คือได้ใจของคุณ ได้ตัวของคุณ ได้ครอบครอง ได้เป็นเจ้าของคุณ นั่นแหละคือเป้าหมายของเขานะคะอ่ะโอเค ประมาณนี้นะ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ